นั่งคุยกันจะเอาไงต่อจะไปตามหาลุงแถวนี้ต่อหรือว่าไง เฮ้ยทุกคน
ใช่ลุงไหมมึงโจ
ใช่ลุง เฮ้ยพี่
ใช่ลุงพี่พงไหม
ไปมึง พี่ เฮ้ยเล็ก
มาเลย
บ่แม่ ด้วยที่แล้วจะจองเอาก็มึงโจ
จะจองเอากันเนี่ยลุงเยอะ ทำไมลุงไม่ให้จุดไฟอ่ะ
ถอยก่อนเล็กถอยก่อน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  มึงโจ
เฮ้ยมึงโจอ่ะ
น่าสำเมน่าสำเมมีมา
ใช่ลุงพี่พงไหม
แกกลัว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  แกกลัว กูไม่ใช่แล้วเล็ก
มึงใช่ลุงไหม
เฮ้ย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 เล็กเฮ้ยเล็ก สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคน
พาไปเรื่อยนะครับผม
ตอนนี้เราคนก็เดินทาง ผม ไปหาคนป่ามาใช่ไหมแล้วก็ผมคุยกับ กิจแล้วก็บาลู3คนตอนที่ไปหาเล็กไม่ได้ไป ผมบอกว่าเราจะไปตามหาลุงพีพงกันเพราะว่าบาลูบอกว่าไม่เจอลุงพีพง
2วัน
มากับต๊อบ2วันแล้ว
ผมรู้ข่าวผมก็รีบตามมาเลยนะ
ใช่ผมเลยไปบอกเล็กก็ไปบอกเล็กแล้วก็บอกว่าไปตามหาลุงพีพงกันส่วนน้องชายผมก็
อยู่บ้าน
ไปทำงานต่อใช่เพราะว่าต้องสลับกับเล็กมานะทุกคนนะก็เลยพาเล็กมาดีกว่าเพราะช่วงนี้น้องชายผมก็ให้พักผ่อนแล้วก็ อาจจะเรื่องความปลอดภัยด้วยให้น้องอยู่บ้านก่อนดีกว่าน้องยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เรื่องเขาป่า ตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาป่าอีกฟากหนึ่งตรงข้าม ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะจากบ้านบาลูมา เราจะมาตามหาลุงพีพงกัน
ส่วนเราก็ให้บาลูอยู่ในป่าแล้วก็หาในป่าไปด้วยเพื่ออาจจะเจอเบาะแส
ใช่ บริเวณรอบๆบ้านตัวเองนะ
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอหรือว่าไม่รู้ว่าลุงพีพงจะมาทางนี้จริงหรือเปล่าแต่เราขอ มาหาตามหาดูก่อนเพราะว่าไปดูที่บ้านสีส้มแล้วไม่อยู่ ผมเล็กไปดูมาแล้วทุกคนแค่ไม่ได้ถ่าย PFC ดูนะ ไปดูที่บ้านสีส้มมาไม่เจอร่องรอยหรือว่าไม่เจอว่าลุงพีพงษ์จะอยู่นะทุกคนนะ ไปพี่เดี๋ยวใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันสองคนทีแล้วก็ดูคลิปพี่แฝดก็อยากกดกล้ามโฆษณาทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้เรามีกำลังใจมีแรงผลักดันในการทำคลิปต่อไปเรื่อยแล้วก็ติดตามเพจ YouTube Facebook พี่แฝด V2 ให้เราสองคนทีนะครับผมไปเดินทางกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาก็ลึกพอสมควรนะ เราได้ยินเสียงน้ำไหลแต่ยังไม่เจอว่าสายน้ำอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะ แต่เล็กบอกว่าจะพาผมขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอหรือว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ เล็กระวังเลยว่าเล็กดูดีนะเว้ย ตรงนี้มันเป็นป่าที่พวกเคยเจออันนี้บอกเล็ก พวกเจ้าหมิ่งบอกเล็ก ที่เนี้ย มันคุ้นๆไงไม่รู้ เอามีดให้กูเล่มหนึ่งดิ นี่เป็นทางอะไรเนี่ย ช่วงนี้ช่วงหน่อไม้ขึ้นนะทุกคนนะบอกเลยว่าเราอาจจะเจอพวกสัตว์ที่มันใหญ่ๆอ่ะ พวกหมูป่า พวกเก้งกวางเงี้ยอาจจะออกมาหากินพวกหน่อไม้ ก็เป็นไปได้นะ เฮ้ยมีทางว่ะเล็กนี่ทางมันตันนี่ว่ะ
นี่ไงมาดิ เอาไม้ขึ้นได้ไง ลุง
ลุงมีพงครับ
ลุงพง ลุงพง อยู่นี่ไหม
ลุงพง ลุงมาแถวนี้หรือเปล่าครับลุง
ลุงพง ลุงพงอยู่นี่ไหมครับ ไป กลับบ้านครับผม อยู่สูงมากเลยมันเป็นภูเขา
ใช่
อยู่ยากครับ
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเนินทุกคนนะมองไปเป็นภูเขาอีกตรงข้ามใช่ปะ นี่ภูเขาอีกลูกหนึ่งทุกคน ว่า
มันจะร่องรอยบางอย่างวะ
มีเหรอมีร่องรอยเหรอ เหมือนเลยก็เจอร่องรอยสักอย่างทุกคนนะ
มีการเพิ่มไม้ที่นี่เยอะมากเลย
ใช่เหรอ
แล้วก็จะมีทางไม่รู้ไปทางไปไหนเนี่ยเห็นปะ ทางเก่ามาก
ตอนนี้เราเจอเส้นทาง
ไป
เมื่อกี้เราอ้อมมาเจอเส้นทางนะ
เราต้องลุยแล้ววันเนี้ย ต้องหาตัวลุงให้เจอเพราะ2 วันเนี่ยไม่รู้ลุงไปได้ยังไง ฮะ
แต่กูคิดว่าคุณลุงเอาตัวรอดได้เว้ย
ก็ดีครับเป็นงั้น
นี่ขึ้นที่สูงนะข้างหน้ามัน ภูเขาสูงมากอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เจอใครไม่รู้ใครลุงวะ
ไหน
ตามมา
กูมองข้างอยู่ไม่มองหน้า พี่
โอ้
มันเจอใครไม่รู้วิ่งข้างหน้า
โห
เดินข้างหน้าเหมือนลุง ใช่เหรอเล็ก
เฮ้ยกระรอกตัวเบลอเลย ตัวเบลอตัวใหญ่มากเลย
เอาไปยิงมัน
แล้วแขนอะ
อยู่ธรรมชาติของมัน
เดี๋ยวก่อนนะกูเจอเมื่อกี้มัน มีลุงเดินนำหน้ากูไปอะ ไม่รู้
ตาฝาดเปล่า
ว่าเป็นลุงพงหรือเปล่า
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีเขียว ใช่ปะ มึงว่าใช่ไหม
ใช่ วันนั้นกูเอา คุณลุงมาที่เนี่ย
เขาหนีเราเหรอ
เสื้อเขาเขียวเหมือนกัน
เขาหนีเราเหรอ ลุงพงษ์ เอามาครับอยู่ไหนไม่ต้องหนี มีกระรอกตัวเลื่อย เลื่อย
มันปีนป่ายไวมาก โอ้ยุงเยอะถ้าสเปรย์เอาไปเลย ไปฉีดดิ ยุงเยอะมากที่นี่
ลุงพงษ์
เล็กเล็กระวังระวังกูว่าที่แปลกๆกว่าเล็ก
เฮ้ยมันเป็นที่ใหญ่มากเลย ลำใหญ่มากเลยนะ เห็นปะ
เหม็นสาบว่ะเล็ก
ใช่ที่กินข้าวเหมือนกัน
กลิ่นสาบแรงมากเลยพี่ไม่รู้กลิ่นอะไร
นี่มีกลิ่นสาบเข้ามาตีจมูกเราแรงมากเลยเนี่ย
กลิ่นสาบแบบ รู้เลยว่ามันผิดปกติอะเล็ก
ไป ลุงพงษ์ ลุงพงษ์มา ไม่ต้องหนีครับ เราไม่กลัวลุง กลัวไหมอะกลัวที่กู แบบว่า เขา
ที่เขาแบบ
ที่เราจะบีบคอแม่ไง
ตกใจจะดีพอแม่นะ
ใช่เขากลัวแบบว่าเราจะโกรธหรือว่าจะเคืองเขา หรือเปล่านะกูน่าใช่นะ
ลุงพี่พงษ์ ถ้าอยู่แถวนี้บอกผมหน่อย ออกมาหาผมหน่อย ผมมาพาไปอยู่บ้านคนป่าเหมือนเดิม หรือถ้าลุงอยากกลับไปบ้านสีส้มก็ได้
มาคุยกันดีๆครับลุงพงษ์
อะไรกัน แล้วกูมาไกลมากด้วยเล็ก
นี่ที่ไหนวะเนี่ย ฮะ มีการแยกทางเหมือนกับว่า แม่น้ำนี่เองนะเนี่ย
ทางดูแคบลงเรื่อยนะ
ใช่ แล้วก็ข้างๆเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่เลยอะ
นี่มันยอดเขาเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเขาว่าดงไผ่ล้วนๆเลย มองไม่เห็นมีแต่ป่า
ข้างๆเป็นร่องน้ำโคตรใหญ่เลยอะ
ใช่ใหญ่มาก ต้นไม้ล้มใหญ่ที่ข้างหน้า
พี่ตอนนี้เราไม่รู้อยู่ที่ทางไหนของป่านะ แต่ตอนเนี้ย บอกเลยว่าอยู่ที่สูงละ
ลุงพงษ์
มองไปตรงข้ามเป็นภูเขา แต่กูว่าเราหาที่นั่งแบบพักก่อน อันดับแรกอะ
ตอนนี้ก็หมดแรงก็เหนื่อย
เพราะเดินมาไกลแล้วก็ขึ้นเนินยาวเลยเนี่ย ตอนนี้คือยุงเยอะด้วยต้องก่อไฟหรือเปล่า ไปหาที่พักก่อน โอเคทุกคนตอนนี้เราสองคนก็กำลัง นั่งพักกันละแล้วก็กำลังก่อไฟอยู่พี่ เวลายุงนะทุกคนแล้วก็นั่งคุยกันจะเอาไงต่อจะไปตามหาลุงแถวนี้ต่อหรือว่าไง เฮ้ยทุกคน
ใช่ลุงไหมมึงโจ
ใช่ลุงเฮ้ยพี่
ใช่ลุงพี่พงษ์ไหม
ไปมึง แม่ใช่ลุงพี่พงษ์ไหมแม่ยามีลุงพี่พงษ์ยา พี่ เฮ้ยเล็ก มาช่วยกันเชียวทุกคนลุงพี่พงษ์มาทุกคน
ใช่ไหม
เฮ้ย ทุกคน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
พี่ลุงมามาช่วยกันเชียวเชียวแล้ว ช่วยกันมาช่วย เดินมีไปครับมาช่วยกันจะจ้องแล้วก็เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ ฮะ
ฮะ
มาเลย เฮ้ย
บ่ไม่ ด้วยที่แล้วจะจ้องเอาก็มาช่วย
จะจองเอากันไงยุงเยอะ ทำไมยุงไม่ให้จุดไฟอ่ะ
ถอยก่อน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  มึงจ่อ
เดี๋ยวนี้ต้องโจยอ่ะ
น่าสมัยน่าสมัยมีมา
ใช่ลุงพี่พงษ์ไหม ใช่ไหม
เล็กเอาดี ยังไม่เลย เดี๋ยวสิยังไม่อ่ะยังสิ要จะไม่อ่ะยังไม่อ่ะ มึงถามว่ารู้จักชื่อผมไหมมึงหาอะไร ไปใช้ไง แกกลัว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  แกกลัว กูไม่ใช่แล้วเล็ก
มึงเห็นลุงไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยเล็กเฮ้ยเล็ก เฮ้ย เฮียยิงมันยิงมันดิ เชี่ยกูว่า นี่ไงป่าเนี่ยเขตมันไงเป็นป่าลึกเนี่ย ไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ
หันแล้วหันไวมากเลย สมิง มึงแปลงกายเป็นลุงผีโพงเหรอฮะ ฮะ
เดี๋ยววะเฮีย กูว่ามันกลัวไฟพี่
มันกลัวไฟมันไม่ให้จุดไฟด้วย
ถึงว่าไม่ให้จุดไฟมันกลัวไฟนะทุกคนนะ
ฉลาดมากไอ้เวรเนี่ย
ถือดิ พี่เกือบแล้วทุกคนนะเกือบแล้ว เกือบเสียท่ามาแล้วทุกคน
อยู่ที่ตรงนี้เหรออยู่ตรงนี้เหรอ
เออ
ก็เข้าไปโยมครัว
ระวังไงระวังนะระวัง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  ผมจะจุดไฟมันไม่ให้จุดไฟพี่ มันกลัวไฟ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสมิง เฮ้ย เฮ้ยวะ
ไล่เองไล่เอง ไล่เอง มา
เฮีย มันยังไงวะ เล็ก เล็ก ไปไกล
นายมองมา
ไอ้เหี้ยมันอยู่ป่าลึกจริงๆเหรอวะ
ชั่ว
อยู่คนลึกเลยเล็ก
ไม่หมดจริงว่ะสมิงอะไม่หมดจริงว่ะ ไม่หมดจริงว่ะ ขอไหม
กูจะเรียกมันนี่ไง เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ
ดังมาก
นี่ถ้าพวกกูแบบ ไม่ใช่ไฟแช็กไล่นะกูว่ามันเล่นกูหนักนะ หาอะไร
ไปใช้ที่ไหนดูนะ
ไว้ไหนแล้ว เฮ้ย
ได้ยินไหม กูยิงกูยิง
มันบอกว่าจะกินพวกกูให้หมดเหรอ มึงออกมากินนี่มา มึงจริงไม่ต้องแปลงกายออกมาหน้าตามึงเลยอัปลักษณ์แค่ไหนมึงออกมา มึงไม่ต้องแปลงกายมึงออกมาหน้ามึงเลย นี่วะ
ได้ยินไหม
เสียงมาจากข้างล่างเลยแถวเหวข้างล่างเนี่ย แถวข้างล่างเนี่ย
มึงออกมามึงออกมาไอ้สัตว์มึงออกมา
ประทัดมาดิ ยิงแม่งเลย ทัดอะ ยิงเลย จุดใส่มัน
ออกมา
เฮ้ยให้เป็นทางเหรอไปได้อีกเหรอ
ไปอีกแต่มันแคบมากแล้วก็รกมากกลัวเสียท่ามันดิ
เนี่ยมันแอบซุ่มสบายเมื่อกี้มันแอบซุ่มนะมึงที่กูเดินมาเมื่อกี้มึงมองข้างหลังกับกูมันแอบซุ่มกูเฮียพุ่งมาพุบเข้ามาเลย
ตุ้มไวมาก
ออกมา คนเราบอกตรงว่าเราพลาดท่ามันบ่อยมากสิเหมือนกันคือแบบ คือเราอะรู้บางทีรู้ว่ามันไม่ใช่คนปกติแน่แต่บางทีเราเผลอ มันพุ่งมาทำร้ายหรือว่ามันเหมือนมาวาร์ปมาได้อะทุกคน
ออกมามึงออกมา มันไม่ใช่ล่องหนอะมาตามลมหรือเปล่าไม่รู้
ไหวชิบหายเลย ออกมา
ผมลุงพี่
นี่ผมของลุงเนี่ยเฮ้ยลืมบอกคุณลุงเลยเก็บผมไว้อยู่นะ เดี๋ยวคุณลุงดูอีกทีว่าเราเก็บผมคุณลุงไว้ป้องกันตัวเอง ที่เราแคล้วคลาดต่างๆหรือว่าเราโดนพวกสมิงเล่นงานหนักไม่ค่อยได้นะ
เพราะผมเนี่ยผมลุง เจออะไร
ข้างหน้า
เจออะไร
มันมีการเคลื่อนไหวข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเข้าไปยังเข้าไปมันล่อเรามันล่อเรา ทางมันแคบลงเรื่อยเห็นปะ
มันมีเสียงอะไรปีนต้นไม้ข้างหน้า ได้ยินมาได้ยินปะ
ถอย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 ทิ้นมันทิ้นมันถอย เราเสียท่า ลกอย่างเงี้ยเราเสร็จมันแน่ มองไม่ทันหรอกลมมาอย่างเงี้ยจบเลย มาเสียงตามลมพวกนี้
ทุกคน สรุปว่าไม่ใช่ลุงพี่เอ้ยไม่ใช่ลุงผีโพงนะ มันเป็นสมิงแปลงกายมาให้พี่ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเป็นลุงผีโพงจริงเพราะว่า ทั้งเสียงทั้งอะไรมันเหมือนมากเลยก็
ใช่
เหมือนมากการแต่งตัวเหมือน
เหมือนแบบสุดๆเลยอะคือแบบเสียงก็ใช่อะ
แต่ ผมเอะใจที่แบบว่าทำไมถึงกลัวไฟเพราะว่าลุงผีโพงไม่กลัวไฟ
เออ มันไม่ให้จุดไฟด้วย
ใช่บอกให้เราแบบดับไฟหยุดไม่ต้องก่อไฟดับไฟอย่างเงี้ยบอก อ้างว่าอย่างนี้นะ
อยู่ๆพุ่งเข้ามาใส่เลย
ใช่มันรู้ว่าเรารู้ความจริงรู้พิรุธปุ๊บจับพิรุธได้ปุ๊บเรียบร้อยทุกคนมันเปิดเผยท่าแท้ออกมาเลย ดูดีรอบๆรอบๆนะทุกคน รอบๆนะ บนต้นไม้หรือเปล่าเล็ก
ระวังถ้าลมพัดระวังมันมาเสียงตามลม
ดูดีนะมึง ทุกคนตอนนี้เรา
ไม่ทุกวันแล้วก็
กำลังเดินกลับแล้วก็
จุดไฟไว้จุดไฟไว้
เล็กบอกว่าต้องมีไฟไว้
ต้องมีไฟไว้
ต้องมีไฟจริงๆเพราะว่ามันกลัวไฟนะไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวันกลางคืนมันก็ยิ่งกลัวเลยทีนี้ถ้าเป็นกลางวันมันก็ดีอย่างที่เราสามารถใช้ไฟหรือว่าใช้แสงแดดและหลบกลางแสงแดดมันไม่ค่อยเข้ามานะบอกเลย
ถึงอาจจะไม่ค่อยใช้ได้ผล100%แต่มันก็ยังดีกว่า ไม่ทำอะไรเลย
เดี๋ยวมีเวลาเราต้องทำคบเพลิงเล็ก
ใช่
คบเพลิงเป็นไม้เอาผ้าชุบน้ำมันนะมัดนะเอาลวดมัดนะ
อืม
แล้วก็ใช้แบบว่านานๆเลยเงี้ย เฮ้ย ใช่ไหมวะ
เดี๋ยวยังไม่จุดไฟกันเลย ได้ยินปะ
เสียงเหมือนอะไรเคาะป๊อกป๊อก
ให้เราแบบว่าคุย
ป๊อก ป๊อก เขว ตั้งสมาธิที่ทุกคนต้องดูหน้าดูหลังให้ดีนะ ไม่รู้ว่ามันแอบซุ่มอยู่ป่ะตอนเนี้ยมันแอบให้เราเผลอหรือว่าแยกกันหรือเปล่า ถ้าเราเผลอแยกทางกันหรือว่าเราผมกับเล็กแบบต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางนะ
แน่
มันอาจจะเข้ามาจู่โจมทีละคน นะทุกคน บอกเลย ไม่ธรรมดานะสมิงในป่าเงี้ย คือเราไม่เจอสมิงมา เกือบอาทิตย์แล้วมั้งเลยนะ
เราเจอ
เข้าป่ามาเจอตั้งแต่จัดการไอ้ปอบสมิงไปทุกคน
นี่ นี่เป็นสมิงพม่านะโอ้โหน่ากลัว สมิงฝั่งชายแดนพม่า
ใช่อาคมมันเยอะนะพวกนี้นะ ติดปะ เมื่อกี้มันก็ก่อไฟจริงๆทุกคนแต่ว่าแม่งมันโผล่มาก่อนเหมือนกำลังรู้ว่ากำลังก่อไฟพวกมันขัดเราเขาออกมาขัดก่อนเลยอะ เหมือนมันจับจ้องเราอยู่ พอรู้เรามีการคิดจะก่อไฟปุ๊บออกมาขัดละเพื่อให้เราหยุดการก่อไฟเราจะโจมตีเราง่ายๆไง เดี๋ยวจะนั่งดูสถานการณ์ก่อนถ้ามันยังอยู่ละแวกนี้หรือว่ามันจะออกมาอีก เราจะ สู้มันต่อนะทุกคนนะ จัดการต่อทุกคน ระวังระวัง
เออว่าไว้มึงตั้งกล้องไว้นะมึงอย่าเพิ่งวางกล้องนะ
ระวังระวัง เออ
ถ้าวางกล้องคือแบบว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน
นี่คือเหตุผลที่เรา เสียงแม่งโคตรหลอนเลยเฮีย
ต้องมีสมาธิในอันดับแรกอย่าคุย เรากลัวไหมกลัวแต่เรารู้สึกว่าเราชินมันไปแล้ว
แรกๆเราสองคนกลัวมากนะพวกสมิงป่าสมิงที่อยู่ตามป่ากลางคืนเนี่ยน่ากลัวมากพี่แต่ได้เจอมันบ่อยๆได้สู้กับมันได้รู้ธาตุแท้ได้รู้เล่ห์เหลี่ยมพวกมันอะ ทำให้เราแบบอ่านทางง่ายขึ้นนะ รู้จักสันดานพวกมันมากขึ้นทุกคน
แต่ความไวบอกเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมใช่นี่มันกำลังยังมาเผางั้นเลยเหรอ
อืม มันมีเยอะ
ทำไงตอนนี้ทำให้ไฟติดทุกคนนะ
แต่ก็อันเนี้ยให้ไฟติดก่อนอ่ะไม่ต้องซีเรียสเลย
ออกมา
มันพยายามล่อเราเข้าไปแบบ เราเข้าไปที่มันนี่นะ
ใช่มันพยายามดึงให้เราเข้าไปในถิ่นมันให้มากที่สุดแต่ทุกคน เพื่อให้มันจัดการเราง่ายขึ้นแต่เราไม่โง่ไง โอเคพี่เราสองคนขอนั่งก่อไฟอยู่นี่ก่อนถ้าไง จะเจอมันอีกจะรีบถ่ายอัปเดตแล้วถ้าไม่เจอเราขอนั่งเฝ้าไปก่อน อาจจะขอปิดคลิปตรงนี้แค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ ถ้าเจอถ่ายนะอะไรกัน รีบถ่ายต่อเลยแต่ถ้าไม่เจอก็คงจะไม่ถ่าย ออกมาดิ
ลงมา
มันทำเสียงมันแบบทำให้เราแบบ เขวให้เราแยกทางกันให้เราแบบ ต่างคนต่างแยกย้ายเงี้ย แล้วก็เล่นเราที่เผลอ ทีละคน กูไม่โง่หรอกออกมา เมื่อกี้กูก็ไม่จะเชื่อมึงนะกูเอะใจตั้งแต่มึงเข้ามาแบบแปลกๆแล้ว ออกมาดิ มึงไม่ต้องปลอมตัวเป็นคนนู้นคนนี้หรอกมึงมาตัวมึงเองเลยมา โอเค นั่งรอไปก่อนทุกคนนั่งดูสถานการณ์นั่งดูมันจะออกมาอีกไหมไอ้สมิงกระจอกเนี่ย